ครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะมารู้ว่าเราได้มีความรู้สึกไงกับโครงการนี้ครับ IML ของ IE ของเรานี่ครับ
ก็เอ่อรู้สึกว่าที่
ครับ
งานนี้เกิดขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ดีนะคะสำหรับ
ครับ
เอ่อคนที่ได้มาร่วมงานค่ะ เพราะว่ามีชาวต่างชาติมามากมายค่ะก็
อ๋อครับผม
ทำให้เราได้รู้จักว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขา
ครับ
แบบพูดสื่อสารกันยังไงค่ะ ถ้าเราได้มาร่วมงานก็รู้สึกดีใจค่ะ
สรุปแล้วก็คือโครงการนี้มีประโยชน์มากใช่ไหมครับแบบทำให้อะไร
ได้แบบช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมค่ะ
เฮ้ย
แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วครับท่าน
นักแสดงก็ไปแต่งหน้าอยู่ค่ะ
เอาเลยไหม
ต่อเลยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วสรุปก็คือมีประโยชน์แล้วก็ได้แบบเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยเราแล้วก็ชาวอีสานเรา
ค่ะ
อีกอย่างหนึงก็คือแบบกระจายชื่อเสียงชื่อเสียงของอ่าไอของเราด้วยใช่ไหมครับครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะทราบว่าวันนี้ครับ ศิลปินรับเชิญของเราครับ ชื่อเบิ้มนะครับ อ่า มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าครับ
มีค่ะวันนี้จะมีเอ่อ
อ่า เป็นเกริ่นๆครับเรียกเรียกน้ำย่อยครับเรียกน้ำย่อยท่านผู้ชมครับ
ก็วันนี้ก็จะแบบมาเซอร์ไพรส์ค่อยค่อยติดตามชมกันแล้วกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ก็วันนี้มีเพื่อนร่วมทีมมาด้วยนะคะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เอ่อ
โอเคเป็นครับทางนี้ทางก่อน
มาทางนี้
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก่อนที่จะมาถึงเอ่อศิลปินรับเชิญอีกท่านหนึ่งของเรา
ครับ
เราก็อยากจะถามสักนิดนะครับว่าเอ่อแฟนคลับที่ประเทศของคุณตามมาเชียร์กันเยอะไหม
อ๋อ
ในการประกาศผล IE Award ในครั้งนี้ครับ
ครับผม
Inter Conference International Geographic นะครับ
อ๋อ ก็มีค่ะโอ้ประเทศเกาหลีของเราค่ะก็มาเยอะค่ะมาเป็นกองเชียร์
มากันประมาณกี่คนครับ เหมา
โอ้ย
เหมาเครื่องบินมาเลยใช่ไหมครับ
มากันมาทั้งประเทศเลยค่ะมาเป็นกองเชียร์ให้ค่ะ
มีหน้าแหละผมได้ยินเขาพูดอะไรสองคุกสองคุกอะไรนะครับ
แล้วส่วนใหญ่นี้แฟนคลับคุณอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ 40 ขึ้นหรือว่า 60
อ๋อขอสี่สิบก็พอค่ะหกสิบก็เยอะไปเขาคงถือไม้เท้าลุกไม่ได้อะค่ะ
นะ ไม่ใช่กินเด็กเหรอครับ
อ๋อไม่หรอกค่ะ
ไม่
ไม่อร่อย เด็กเกิน
แต่ แต่แต่แต่ถ้ามีก็ดีใช่ไหมครับ
ก็ดีค่ะ
ครับผม แต่งานนี้รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่
มีเซอร์ไพรส์แน่ค่ะ ติดตามชมกันได้ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมได้ยินแล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องโปรดติดตามดูนะครับว่ามันจะมีอะไรครับ ครับผม
อ่า